สวัสดีครับ ผม NNC Channel หนังที่ผมจะมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่าลองรักวัยบริสุทธิ์เป็นหนังปี 2010 หนังเริ่มต้นมาที่พระเอกของเราเขาเนี่ยเป็นพนักงานส่งของ และเขาก็ได้ย้ายของจากที่ที่หนึ่งมายังที่ที่หนึ่งพอขนของเข้ามาแล้วเจ้าของห้องที่จะรอเซ็นเอกสารเนี่ยเขาก็ไม่อยู่พวกรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนเนี่ยเขาก็บอกให้รุ่นน้องอย่างพระเอกเนี่ยรอเพื่อจะให้เจ้าของห้องเนี่ยมาเซ็นสัญญา แล้วเขาก็นั่งรออยู่ในห้องนั้นจนค่ำพอรุ่งเช้าเจ้าของห้องเนี่ยก็เข้ามาแต่ก็ไม่เห็นพระเอกเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วพระเอกเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเขาก็เลยโทรหาทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆกันแต่ก็ยังโทรแล้วก็โทรแล้วโทรอีกเขาเนี่ยก็พยายามหาโทรศัพท์หลังจากนั้นพอหาโทรศัพท์เจอทั้งสองคนเนี่ยก็หันมาสบตากันแล้วพระเอกก็บอกกับเจ้าของห้องว่านี่เป็นสัญญาที่คุณจะต้องเซ็นพอเจ้าของห้องเซ็นเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็บอกให้พระเอกช่วยขนของอะไรช่วยหน่อยพอเจ้าของห้องกำลังจัดเก็บข้าวของของตัวเองอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ไปเจอไวน์แล้วก็ชวนพระเอกเนี่ยดื่มไวน์ก่อนหลังจากทั้งสองดื่มไวน์กันเมากันเต็มที่นางเอกเนี่ยก็หันไปเห็นแหวนที่นิ้วของตัวเอง และเขาก็นึกถึงความหลังกับแฟนของเขา ซึ่งเขาเนี่ยได้เลิกกับแฟนของเขาแล้วก็ย้ายของมาอยู่ที่ใหม่ แล้วเขาก็อยากพยายามจะถอดแหวนนั้นทิ้ง หลังจากที่พยายามถอดแหวนนั้นเสร็จเธอเนี่ยก็ได้เอาแหวนนั้นไปโยนทิ้งที่หน้าต่าง แล้วก็นั่งร้องไห้ฟูมฟายแล้วเธอก็ร้องแล้วร้องอีกแล้วก็มาซบลงที่ตักของพระเอก หลังจากนั้นบรรยากาศเนี่ยก็เข้าที่เข้าทาง ทั้งสองคนเนี่ยก็มองตากัน แล้วจุดจบของเรื่องนี้มันก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลย นั่นก็คือทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องมีความสุขกันอยู่แล้ว หลังจากเสร็จภารกิจเนี่ยพระเอกก็เดินออกมาด้วยตัวเบาหวิว แล้วเขาก็เดินไปเจอแหวนของนางเอก ก็สุภาพบุรุษอย่างพระเอกนี้เขาก็ต้องเก็บแหวนของนางเอกเอาไว้ แล้วในขณะเดียวกันที่เขาเนี่ยกลับมาที่บ้านเขาเนี่ยก็พยายามหางานใหม่ เพราะว่างานนี้รุ่นพี่ของเขาเนี่ยชอบเอาเปรียบเขา แล้วเขาก็สมัครงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมาถึงงานงานหนึ่งเป็นงานพนักงานฝ่ายขายของบริษัทแห่งหนึ่ง เขาก็ส่งใบสมัครไป แล้ววันต่อมาบริษัทนั้นก็โทรเรียกเขาไปสัมภาษณ์ แล้วพอถึงวันที่พระเอกเนี่ยไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยก็ดันไปเจอนางเอกที่ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนั้น แล้วในเวลาสัมภาษณ์เขาเนี่ยก็พูดอะไรมั่งไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าในหัวของเขาคิดแต่เรื่องนางเอกในคืนคืนนั้น แล้วพอเขาสัมภาษณ์เสร็จเขาก็เดินมาด้วยความเหงาหงอย แล้วก็คิดในใจว่าเราพูดอะไรไปมั่งเนี่ย ในหัวเราน่ะมีแค่ภาพทรงจำของหญิงสาวคนนั้นเมื่อวานก่อน ไม่รู้ว่างานนี้ฉันจะได้รับหรือเปล่า และในขณะที่เขาเนี่ยกำลังเดินละเมอลอยชายอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเขา เพราะว่าหญิงสาวคนนั้นเขารู้จักพระเอกมาก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนเนี่ยเคยเรียนที่เดียวกัน แล้วเธอเนี่ยก็วิ่งมาวิ่งมาด้วยความสวย แล้วเธอเนี่ยก็หกล้มโชว์กางเกงในให้กับพระเอกดู ส่วนพระเอกเนี่ยก็โอ้โหตูดเธอเนี่ยช่างลายจริงๆ หญิงสาวคนนี้ก็เลยบอกว่ารุ่นพี่น่ะเห็นตูดของหนูแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างรุ่นพี่น่ะหนูให้เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยก็แอบชอบพระเอกมาตั้งนานแล้ว แล้วอีกอย่างเธอคนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนี้อีกด้วย แล้วในวันที่พระเอกเริ่มงานเนี่ยเขาเนี่ยก็มานั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็ทำงานอะไรไม่รู้เรื่องเลย จนกระทั่งนางเอกเนี่ยเดินเข้ามาสอนงาน แล้วก็ต่อว่าพระเอกไปหลายชุด เพราะว่าเขาเนี่ยทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย ในหัวของเขาเนี่ยคิดแต่เรื่องวันวานที่เขาเนี่ยได้เสียเป็นเมียผัวกับนางเอกตั้งแต่คืนนั้น แล้วพอนางเอกเดินไปที่โต๊ะทำงานของเธอ พระเอกเนี่ยก็ได้แต่คิดในใจว่าเธอเนี่ยทำไมทำเย็นชากับผมอย่างนี้ ทั้งๆที่เราเนี่ยก็เคยได้เสียกันแล้ว หรือว่าเธอเนี่ยอาจจะจำเราไม่ได้ ในขณะที่พระเอกเนี่ยนั่งละเมอเพ้อฝันเสร็จรุ่นน้องที่หกล้มโชว์กางเกงใน เธอเนี่ยก็ได้เดินเอากาแฟมาให้พระเอกจนกระทั่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยเอือมละอากับความรักของพระเอกที่มีให้แต่รุ่นน้อง แล้วในวันต่อมาพระเอกเนี่ยก็ส่งงานให้กับนางเอกดู นางเอกเนี่ยก็บ่นให้กับพระเอกอีกว่านายเนี่ยทำงานอะไรไม่รู้เรื่องเลยต้องให้ ฉันน่ะคอยสอนอยู่ตลอดหลังจากโดนด่าเสร็จเขาเนี่ยก็กลับมานั่งลงที่โต๊ะแล้วเพื่อนๆร่วมงานเนี่ยก็บอกสอนน้องใหม่ว่านางเอกน่ะเป็นคนที่เข้มงวดเรื่องงานแล้วเธอเนี่ยก็ชอบเข้มงวดเรื่องต่างๆมันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยนึกย้อนไปถึงอดีตที่เธอเนี่ยนั่งร้องไห้ให้กับแหวนวงนั้นในขณะที่พระเอกเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเนี่ยชวนไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาซะบ้างแล้วในคลับที่เขาไปเที่ยวเนี่ยก็มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นแล้วแต่ละคนเนี่ยก็เห็นหน้าตาพระเอกเนี่ยยังละอ่อนแล้วก็นึกว่าเขาเนี่ยก็ยังซิงอยู่แน่นอนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เด็ดที่สุดอยู่ในร้านเขาเนี่ยมองเห็นพระเอกแล้วเขาก็คิดเหมือนกับคนอื่นว่าพระเอกเนี่ยก็ต้องซิงแน่นอนเธอเนี่ยก็เลยเดินเข้ามาหาพระเอกหลังจากที่ดื่มเสร็จพระเอกเนี่ยก็เมาไม่รู้ฟ้ารู้ฝนพอเขาตื่นอีกทีเนี่ยเขาก็มาตื่นอยู่ห้องของนางฟ้าคนที่ไปดื่มด้วยกันเมื่อคืนนี้นางฟ้าเนี่ยก็พยายามจะถอดกางเกงแล้วก็พยายามจะทำพระเอกเนี่ยให้หมดซิงให้ได้แต่พระเอกเนี่ยก็พยายามขัดขืนแต่สุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็ไม่รอดจากน้ำมือของนางฟ้าหลังจากนั้นนางฟ้าเนี่ยก็นั่งเทียนอย่างมีความสุขหลังจากที่มีความสุขแล้วพระเอกเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าเดินออกมาจากห้องของนางฟ้าแล้วเขาก็เห็นนางเอกเนี่ยเดินออกมาจากห้องข้างๆนั้นพอดีหลังจากที่นางเอกเดินเอาขยะออกไปทิ้งข้างนอกเขาเนี่ยก็เดินมาจ้องมองที่ห้องของนางเอกหลังจากนั้นนางฟ้าเนี่ยก็ได้เดินตามออกมาติดๆแล้วก็มาถามกับพระเอกว่านายมายืนดูอะไรที่ห้องห้องนี้ห้องห้องนี้น่ะเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นายรู้จักหรือเปล่าส่วนพระเอกเนี่ยก็ทำงงๆแล้วก็มองแต่ห้องของนางเอกจนนางฟ้าเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อหรือว่าเขาจะเป็นสาวชั่วคืนที่นายน่ะเคยเล่าให้ฉันฟังส่วนตัวพระเอกเนี่ยก็อยู่ในความที่เขินมากเขาก็เลยบอกกับนางฟ้าว่าอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเขาจะได้ยินส่วนตัวผมน่ะขออนุญาตกลับก่อนนะครับแล้วเขาก็วิ่งออกจากที่นั่นแล้วจู่ๆเขาก็วิ่งกลับมาที่เดิมเพราะว่านางเอกเนี่ยได้เดินเข้ามาในห้องพอดีส่วนนางฟ้าเนี่ยก็รู้เห็นเป็นใจซะดีเหลือเกินเธอเนี่ยก็เลยทำท่าปวดท้องแล้วก็ให้นางเอกเนี่ยพาเข้าไปในห้องของตัวเองแล้วก็ให้พระเอกเนี่ยเดินออกจากห้องของตัวเองโดยไม่ต้องระแวงหน้าระแวงหลังส่วนนางฟ้าเนี่ยเข้ามาห้องของนางเอกเสร็จแล้วเธอเนี่ยก็หายปวดท้องทันทีมิหนำซ้ำก็ยังจะชงกาแฟให้กับนางเอกกินอีกในเวลาที่พระเอกเนี่ยกลับบ้านรุ่นน้องเนี่ยก็อาสาเดินมาด้วยในระหว่างทางเขาเนี่ยก็ไปเห็นนางเอกกำลังยืนรอใครอยู่สักคนแล้วจู่ๆนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาพอดีแล้วรุ่นน้องของพระเอกเนี่ยก็เลยบอกกับพระเอกว่าเขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นแฟนเก่าของนางเอกก็เป็นได้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทั้งสองคนเนี่ยก็สะกดรอยตามนางเอกไปที่ร้านแห่งหนึ่งพอนางเอกแล้วก็สามีเก่าของเธอเนี่ยนั่งคุยกันทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มองซ้ายมองขวาเลยหันมองแต่นางเอกอย่างเดียวส่วนพระเอกเนี่ยก็ทำหน้าเศร้าเพราะกลัวว่าแฟนเก่าของนางเอกเนี่ยจะกลับมาขอคืนดีแต่มันต่างกันลิบลับเลยกับรุ่นน้องที่มาด้วยกันเธอเนี่ยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากแล้วเธอก็พยายามอ่อยพระเอกเป็นอย่างมากมิหนำซ้ำก็ยังปั่นหูว่าเธอเนี่ยก็ยังชอบสามีเก่าอยู่วันยังค่ำเพราะว่าเธอเนี่ยได้แอบมานัดคุยกันกับสามีเก่าทั้งที่ทั้งสองคนหย่ากันไปแล้วแล้วในเช้าวันต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็เดินมาทำงานตามปกติพระเอกเนี่ยก็เห็นนางเอกเดินมาพอดีเขาก็เลยเดินเข้าไปทักทายแล้วก็บอกว่าวันนี้คุณดูเศร้าๆนะครับแต่นางเอกเนี่ยก็ละเมอเพ้อฝันไปถึงไหนก็ไม่รู้เขาไม่ได้ฟังแม้แต่คำพูดของพระเอกเลยมันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยยิ่งนึกถึงคำพูดของรุ่นน้องที่พูดขึ้นมาว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่ลืมแฟนเก่าก็ได้จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกชอบนางเอกเพราะว่าเขาเห็นนางเอกเนี่ยกำลังนั่งคุยอยู่กับผัวเก่าอยู่เขาก็เลยตัดสินใจ เอาแหวนที่นางเอกเคยทิ้งเนี่ยเอามาคืนให้ แล้วก็บอกไปว่าตอนที่คุณเคว้งทิ้งน่ะผมน่ะเดินไปเห็นพอดี ผมก็เลยเก็บไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าผมจะเก็บไว้ทำไม แต่วันนี้ผมก็รู้แล้วว่าทำไมผมต้องเก็บไว้ ส่วนนางเอกเนี่ยก็งงนะครับว่าเอ้าแหวนมาแต่ไหนเนี่ยแล้วทำไมนายถึงไปเก็บได้ พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็วันที่ผมขนของน่ะผมได้ไปเจอแหวนที่ตกอยู่พอดี แล้วคนที่ขนของในคืนนั้นน่ะก็คือตัวผมนี่แหละครับ ต่างคนเนี่ยก็ต่างงงทั้งๆที่ทั้งสองคนเนี่ยเคยนั่งเทียนกันมาก่อน แต่พอมาทำงานอยู่ที่เดียวกัน พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ทำตัวเหมือนกับไม่รู้จักกันมาก่อน นางเอกเนี่ยก็เลยถามกับพระเอกว่าแล้วนายเนี่ยทำไมไม่พูดอะไรเลย ส่วนพระเอกเนี่ยก็ตอบไปว่าคุณก็ไม่พูดเหมือนกัน ต่างคนเนี่ยก็ต่างทำเป็นไม่รู้จักกัน จนกระทั่งมาโป๊ะแตกตอนนี้ แล้วเขาเนี่ยก็ตัดสินใจยื่นแหวนวงนั้นให้กับนางเอก แล้วก็บอกอธิบายต่างๆ ว่าตั้งแต่คืนนั้นมาน่ะในหัวผมเนี่ยก็ครุ่นคิดถึงแต่เรื่องคืนนั้น ผมก็เลยต้องเก็บแหวนวงนี้ไว้ เพื่อจะเอามาให้คุณเพื่อผมจะได้มีโอกาสอยู่กับคุณอีก แต่ชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมเนี่ยได้บังเอิญมาเจอคุณอยู่ในที่บริษัท แล้วผมก็ตัดสินใจหาโอกาสดีๆที่จะมอบแหวนนี้คืนให้กับคุณ หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็มานั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ สีหน้าของแต่ละคนเนี่ยก็ดูเคร่งเครียดกันอย่างมาก พระเอกเนี่ยก็เลยชวนนางเอกคุยว่าคุณจำวันนั้นได้ไหม คุณเคยบอกกับผมว่าเป็นผู้ชายซะเปล่าหัดพูดตรงๆซะบ้างสิ มันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยยิ้มขึ้นมา แล้วนางเอกเนี่ยก็ถูกใจในตัวของพระเอกมาก เธอก็เลยชวนพระเอกเนี่ยหนีงาน แล้วก็ไปยืนอยู่ที่สะพานลอย แล้วเธอเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่านายได้เอาแหวนมาด้วยไหม พระเอกก็เลยตอบว่าใช่ แล้วเธอก็ชวนพระเอกเนี่ยกลับมาที่บ้าน หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็คุยกันอย่างสนุกเฮฮาจนกระทั่งถึงค่ำนางเอกเนี่ยก็บอกว่านายเนี่ยเอาแหวนมาให้ฉันสิ แล้วเธอเนี่ยก็จับแหวนที่จะโยนทิ้ง แต่ว่าพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะโยนทิ้งเอง หลังจากที่ทิ้งแหวนเสร็จแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็มานั่งมองหน้ากันอยู่ในห้อง แล้วหลังจากนั้นก็จบด้วยการที่นางเอกเนี่ยให้พระเอกค้างชื่อว่าคานะ คานะ คานะ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบแบบมีความสุข และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ